สวยสดงดงามเนาะครับ
อันนี้ก็กินได้ค่ะพี่ชิมได้
เฮ้ยปิดประตูพ่อ เปิดแล้วเปิดแล้ว ไม่สูงค่ะสวัสดีครับ ไม่สูงค่าที่เชียงตุงนะครับวันนี้เป็นวันดีพอดีว่าน้องบัวเก่งนะครับชวนมางานแต่งของ น้องชายนะครับก็ตอนนี้บรรยากาศกำลังเริ่มนะครับกำลังเตรียมงานกันอยู่ เรา ญาติญาติชาวบ้านเพื่อนฝูงก็มารับประทานอาหารมากินข้าวเส้นข้าวซอยในยามเช้าในวันนี้นะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับนี่ โอ้หนาวๆเลยอากาศวันนี้ครับ ก็มาเติมพลังกันก่อนครับวันนี้จะได้เห็นพิธีแต่งงานของชาวไทยใหญ่กันแล้วนะครับ โอ้หนาวๆเลย นี่โอ้เตรียมเลยนะฟักหมนไม่สูงค่ะ <laughs> เตรียมฟักหมนเนาะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
<laughs> ทำเฮ็ดแกงอะไรอย่างเนี่ย เฮ็ด
ยังฟังว่า
ต้มยำอ่ะต้มจืด
จ้ะ
ต้มฟักหมน
จ้ะ
อ๋อ ครับครับ
ลูกหมู
<laughs> นี่ลองดูช่วยกันนะ อ่ะก็ฝั่งนี้เตรียมผักนะครับ
แต่กำก้อยเนี่ย
เตรียมผักเตรียม ผักกาดกระหล่ำดอกนะไม่สูงค่าเนี่ยแม่อุ้ยนะ
ก็ตั้งน้องที่นั่นตั้งน้องมันไผ่นั่นน่ะเนาะ
<laughs> ครับ โอ้ รวมด้วยช่วยกันเนาะครับไม่สูงค่า <laughs> ทักทายคุณเอี้ยงไม่สูงค่าไหมนะคำอีครับ
ค่ะ
ครับเช้านี้กินอะไรกันเอ่ย
ข้าวซอยจ้า
ข้าวซอยนะ
ซอยน้ำเงี้ยวอะแล้วข้าวซอยข้าวซอย
พอดีน้องบอกเก่งจนมาร่วมงานแต่งนะคะญาติ
ข้าวซอยน้ำเงี้ยวข้าวเส้นน้ำ
ของน้องชาย
ญาติ
เงี้ยว
ใช่ไหมครับโอ้โห
ก็เลยมาร่วมยามเช้าเนาะตอนนี้เปิ้นเลี้ยงข้าวเส้นเจ้า
ได้ค่ะเอาน้ำมันพุยนะเบาค่ะ
ครับ
ข้าวเส้นข้าวซอย
ก็ อากาศหนาวๆก็ต้องมากินอะไรร้อนๆนะครับเนาะ
แล้วก็ใส่ผักลันเตาเยอะ
ครับนี่
วันนี้เป็นวันงานของบ้านไหนจ๊ะ
ไม่น่าครับอี
ๆนี่เป็นงานแต่งวันนี้
บ้านนี้เลย
วันนี้เลยเจ้าบ่าว
บ้านเจ้าบ่าวเลย
อ๋อที่นี่เป็นบ้านเจ้าบ่าว
ค่ะ
ก็เป็นญาติๆของน้องน้องชายของน้องบัวเก๋งนั่นเองครับ
เป็นน้องแฟนน้องชายของแฟนวัวเก๋ง
อ๋อครับครับครับ
แล้วต้องมีการสู่ขอหรือพิธีอะไรตรงไหนบ้างจ๊ะ
ก็เดี๋ยวไปบ้านเจ้าสาวค่ะ
อ๋อไปรับเจ้าสาวมา
จะไป พาไปรับเจ้าสาวแล้วก็จะมาผูกขวัญที่นี่
อ๋อเหมือนไปสู่ขอ
จะมีแบบมัดมือค่ะ
อ๋อ
ไปรับบ้านเจ้าสาวกี่โมงครับ
ประมาณเดี๋ยวสักครู่ก็ไปแล้วค่ะ
อ๋อเดี๋ยวสักครู่ไปแล้วเนาะครับได้อ่ะเดี๋ยวเราก็ทำเวลากันนิดนึง
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> ครับ ก็ เตรียมเส้นต่างๆนะต้อนรับแขกภายในงานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวตอนเย็นก็มีโต๊ะจีน
อ๋อตอนเย็นมีโต๊ะจีนด้วยครับ
แล้วพรุ่งนี้ก็ไปกินในร้านอาหารอีก
โอ้พรุ่งนี้กินร้านอาหารอีก
หลายวันเลยตั้งแต่เมื่อวานมาแล้วค่ะ
อ๋อเหรอขอบคุณครับยินดีนำค่ะเนี่ยครับ
เ
ครับ ไป อ่ะ นั่งกันตรงไหนดีอ๋อตรงนี้นะ เป็นไงบ้างครับ
ซอยน้ำคั่ว
หวานหวาน
พอแล้วจ้ะ
ครับ
กินกับยอดนวลเตาอีกแล้วฤดูนี้
เป็นผักหมดเลย
<laughs> ลายเซเนอร์คือ ผัก ยอดถั่วลันเตาอีกแล้ว ครับ
กินกับถั่วลันเตาทอด
ครับ
กรอบ นี่
ครับมีหมูทอดนะครับ
หมูทอด นี่อะไรคะ
แคบหมู
ยำคะ
อันเนี้ยผงชูรส
อ่ะพอง
อ๋อ
ผสมกับอันนี้เนาะ
ผงชูรสนะเพิ่มความ
กินกับข้าวเหนียว
อร่อยใส่หลายแซ่บหลาย
น้ำปู
นุ่มฟู
อ๋อมีอะไรเอ่ย
นมแผ่น
นมแผ่น ไม่สูงค่าขอดูหน่อยครับ
ค่ะ จ้า
ครับอ๋อนมแผ่น
ทอดอ่ะ
เขาเอาไปทอดหรือไปอะไรครับ
ขายนะ
ทอด
ถ้ามิดน้อยถ้ามิดใหม่ได้ขายนะ
เอาไปทอด อ๋อ
ผมเป็นตีกันเนาะ
ครับ
มี
ฮะ
ตัดแล้วก็ไปทอดกินเหรอ
ตัดแล้วก็ไปทอดน้ำมัน
พอได้เขาเฮ็ดเป็นเกียรเป็นเกียรนั่นน่ะเฮ็ดเกียร
ไทยอ่อนๆค่ะ
กิน
เกียร
จะ
เป็นของ
นั่นน่ะ
เป็นม้วนม้วนม้วน
หวานหรือของทอด
เออเฮ็ดเป็นรวนเป็นรวนไม่เกียร
กินกับข้าว
อ๋อกินกับข้าว
เออ
อันนี้ถือว่าแปลกนะเนี่ย
ถึงอะไรก็กินไรรู้ได้ก็กินไรรู้จิตตลอดได้
อัน นี้ก็กินได้ค่ะพี่ชิมได้นะคะ
เอ้น้ำนมแค่หมาน้ำนัวหมาน้ำนัวหมา
นมแผ่น อ่ะ
น้ำแผ่นนะกินมันนี่ค่ะ
<laughs> รสชาติเป็นไงจืดๆหอมหอมหอมนม
จืดให้ชิม
เออ
ครับ
เออเออให้ใจใหญ่
ให้ใหญ่ๆหน่อย
เหมือน แป้งผสมอะไรไม่
อืม
ไม่ใช่แป้งค่ะ
จะ
เปรี้ยวๆหน่อย
ไม่ใช่แป้งเป็น
ได้กลิ่นนม
เหมือน
อืมแต่ไม่หวานนะ จืดๆครับ
เปรี้ยวๆหน่อย กระดาษเลยเนาะ
ได้กลิ่นนมครับอ่ะ
กินนม
เป็นแผ่นๆแบบนี้
เป็นนมอยู่ไหน
หอม
กินสดๆก็ได้ทอดก็ได้
กินสดๆก็ได้ทอดแล้วก็เอา
ครับ
เนี่ย
เกลือแล้วก็น้ำตาล
เออเฮ็ดคืออ่ะเฮ็ดคือ
ครับ
ลุยแล้วก็กินกับข้าว
เออจะ
อ๋อ
เออก็ได้ก็ได้
ใช่หน่อยสวยจังเลย
โอ้ไม่สูงค่ะน้องโบเก่งโอ้งามมากเลย
มาส่งค่ะ สวยไหม
<laughs> นี่
สวยไหม
สวย
สวย
โอ้สวย
สวย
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 เราลืมอัปเดตชีวิตวัวเก่งนะ
ใช่ใช่ใช่
มี
น้องแต่งงานช่วงตอนที่
โควิด
โควิดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับก็ดีใจกับน้องด้วยครับ
ยินดีด้วยนะคะ เสียดายไม่ได้มาร่วมพิธี
ไม่ได้มาร่วมงานเนาะแต่น้องก็ยังสวยเหมือนเดิมนะสวยกว่าเดิมอีก
สวยกว่าเดิม
<laughs> นี่ชุดดูชุดโอ้โห
หลีตะแตะ
คือวันแรกที่เราเจอน้องโบเก๋งอ่ะ น้องใส่ชุดธรรมดาเนาะไม่ได้เห็นใส่ชุดไทยใหญ่แบบนี้นะครับวันนี้ก็สวยสดงดงามเนาะครับเดี๋ยวจะต้องไปรับเจ้าสาวที่บ้านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะรับเจ้าสาวที่บ้านมาที่นี่
ครับ
ค่ะตอนเย็นแล้วก็กินเลี้ยงกันอีกทีค่ะ
แล้ว อ๋อกินเลี้ยงกันอีกทีนึง
ใช่ค่ะ
ก็คืออยู่กันทั้งวันเลยวันนี้
อยู่กันทั้งวันเลยค่ะ
ไปคล้ายๆแห่ขันหมากไปขอ
อ๋อ
ไปขอแล้วมาที่บ้าน
หน้าบ้านเลย
ใช่
ที่เขาร้องเพลงอะไรที่ประตูบ้านปิดไว้อะไรอ๋อ
ค่ะ ปิดไว้ใช่ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปดูนะ
ตอนนี้ขอเรียงระดับญาติก่อนเจ้าบ่าวนั่นก็คือเป็นน้องชายของแฟนน้องบูเก๋ง
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคพี่ก็เลยอาจจะงงนิดนึงก็เลยต้องสอบถามหน่อย
งงนิดนึง
ค่
ใช่ค่ะ
นะครับ
ะ
แล้วตอนนี้ก็ จะต้องไปรับเจ้าสาวมาที่บ้าน
ใช่ค่ะ
แห่งนี้หลังนี้นะครับครับก็ขอเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะ
บรรยากาศการไปรับเจ้าสาวจะเป็นยังไงนะคะ
ใช่
รอดู
ครับห้างหลีแต่ค่ะในโบเก่ง
นะ
แล้วกินข้าวยังครับโบเก่ง
เอาเลยเลย
กินแล้วค่ะ
กินข้าวกินแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับ
เอาอันนั้นนะ
โกโก้โกโก้
บรรยากาศเริ่มคึกคักครับผู้คนก็เริ่มหลั่งไหลกันเข้ามานะครับเพื่อที่จะไปรับเจ้าสาวมานะครับ ใช่ ไม่นะครับมีโกโก้แล้วเนี่ย
นี่นะ
โกโก้เมียนมาเหรอครับนี่โอ้ร้อนๆเลยครับ
บอลแชมป์มาได้กัน มาเอาใส่เนี่ยฮะ
ขบวนบ้านเจ้าบ่าวจะไปรับเจ้าสาวมาที่นี่นะครับเราก็ขออนุญาตติดสอยห้อยตาม ไปกับรถของน้องบัวเก่งเนาะครับ
เหมือนคล้ายๆไปสู่ขอค่ะ
ใช่ใช่ใช่
นี่ขบวนใหญ่เลย จะขับรถตามกันไป
ขับรถไปรับเจ้าสาวกันนะ
เจ้าบ่าวนี่
เจ้าบ่าวนี่เจ้าบ่าวครับ
รถเจ้าบ่าวก็จะมีโบติดนะคะ
ใช่จะมีโบมีอะไรอย่างนี้ครับ
เอาก้นมา
สาวๆนั่งได้ไหมครับ
พี่อีกเขาเข้ามานั่ง
สบาย
นั่งได้เนาะตัวเล็กๆกัน
สบายสบาย
โอเคครับนี่
สบายจะได้อุ่นๆจะได้
ตัวเล็ก
ได้
อุ่นๆ
ขับรถมาถึงที่บ้านของเจ้าสาวแล้วนะครับขบวนรถ เพื่อที่จะมารับเจ้าสาวไปบ้านเจ้าบ่าวบ้านเจ้าสาวชื่อบ้านอะไรครับ
น้องคำ
น้องคำเนาะอ๋อครับ
น้องคำ
ไม่ซื้อค่ะนี่เราญาติพี่น้องก็ ทยอยกันมาแล้วนะครับตามขบวนกันไปนะครับ มาแล้วโอ้คึกคักนะเนี่ยครับ มาแล้วมาแล้วนี่ประตูบ้านเจ้าสาวนะครับ สังเกตว่าชุดเจ้าบ่าวจะใส่ชุดเป็นสีครีมขาวๆแล้วก็จะมีดาบ ห้อยดาบไว้นะครับเป็นประเพณีในการแต่งกายนะครับ นี่ โอ้คึกคักคึกคืนนะตอนนี้ก็ทำการเจรจาคุยกันหน้าประตู บ้านนะครับ ว้าว <laughs> เอาแล้วเอาแล้วจะเปิดหรือไม่เปิด <laughs> ไม่ซุงค่ะ นี่ฝั่งบ้านเจ้าสาวนะ น้องโบเก่งตอนนี้รอประตูเปิดรอเปิดประตู
เราเปิดประตู
รอเปิดประตูนะครับ
ต้องมีซองก่อน
อะไร
ต้องมีซองก่อนเลย
อ๋อ ใส่ซอง เอาแล้วเอาแล้ว รอเปิดประตูนะครับอ่ะอ๋อนี่ไงนี่ ครับสนุกครับ ใกล้ๆอ่ะ นี่ การยื่นซองมาแล้วนะครับฝั่งเจ้าบ่าวก็จะต้องใส่ซองนะครับ แล้วทางฝั่งเจ้าสาวถึงจะเปิดประตูให้ เป็นวัฒนธรรมของคนที่นี่นะครับ ตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับใส่ซองกันไปเรื่อยๆนะครับ โอ้สาวๆสวยเลยวันนี้
สาวบ้านนี้หรือบ้านนู้น
ปะ
บ้านนู้นฝั่งเจ้าบ่าว
สาวบ้านนู้นอ๋อบ้านเจ้าบ่าวอ๋อสาวบ้านเจ้าบ่าว อ่ะเจอหลานของน้องบัวเก่งแล้วไม่ซุงค่ะสวัสดีครับนี่ <laughs> เจอกันแล้วไม่ซุงค่ะนี่ญาติๆของน้องบัวเก่งนะ เจอกันอีกครั้งหนึ่งก็มาร่วมงานแต่งเนาะครับอยู่ทั้งวันไหมครับวันนี้
อ๋อไม่อยู่ครับมี
ไป
เยอะครับ
อีกงานหนึ่ง
อ๋อวันนี้มีหลายงานอ๋อเปิดแล้วเปิดแล้วโอเคโอเคครับอ้าวไม่ทันไม่ทัน <laughs> เปิดแล้วเปิดแล้ว อ๋อเปิดแล้วไม่ทันครับ ว้าว โอ้โห ถ้าช็อตเด็ดเลย เมื่อกี้ต้องใส่ซองก่อนใช่ไหม
หมดซองหมดกระเป๋า
ครับ ไปแล้วไปแล้วป่ะ
ไปนู่นไปหาเจ้าบ่าว
มาแล้วมาแล้ว นี่ครับนู่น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  อ๋อต้องทำการกั้นประตูต้องผ่านด่านเจ้าสาว ผ่านด่านห้องเจ้าสาวนะครับนี่ ยังไม่เข้ายังไม่เข้า ยังไม่เข้านะ ยังไม่ให้เข้านะครับ ทำการเจรจาก่อน ว่าจะทำไงถึงจะเข้าไปในบ้านได้ วันนี้มีแต่งหลายคู่นะครับเท่าที่สอบถาม ญาติๆของน้องโบเก่งเมื่อกี้นะครับ เราหลานๆน้องโบเก่งบอกว่าจะไปอีกงานหนึ่งนะอาจจะไม่ได้อยู่ทั้งวันนะครับ วันนี้หลายคู่ใช่ไหมครับวันนี้ประมาณกี่คู่ครับ 4-5 คู่เนาะเท่าที่ฟังมาเมื่อกี้นี่ ไปแล้วไปแล้วผ่านด่านแรกไปแล้ว สวัสดีครับ ไม่ซูค่ะสวัสดีครับ
เจ้าสาวหนุ่ม
อ๋อ นู่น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 เจ้าสาวไหนเอ่ย ยังมีอีกด่านหนึ่ง ประการด่านสุดท้ายนะครับ น้องเก่งครับยังเหลืออีกด่านหนึ่งใช่ไหมครับ
เอ๊ะ
ยังเหลืออีกด่านหนึ่งเหรอครับ
ยังเหลืออีกด่านหนึ่ง
ครับด่านสุดท้ายใช่ไหม
มาแล้วค่ะ
อ๋อ
ด่านสุดท้าย
ด่านสุดท้ายอ่ะ ด่านสุดท้ายอ่ะ
ตอนไหนได้
เอาเจรจาก่อนแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้เป็นวัฒนธรรมเป็นประเพณีของคนที่นี่นะ เอาแล้วเอาแล้ว ห้องเจ้าสาวแล้ว เข้าแล้วเข้าแล้ว เข้าไปที่ห้องเจ้าสาว
แล้วทำอะไรต่อ
แล้วยังไงต่อครับ
เจ้าสาวออกมาเดี๋ยวผูกมือกันตรงนี้แล้วก็ไปผูกมือที่บ้านเจ้าบ่าว
อ๋อ ค่ะ
ครับ
รับเจ้าสาวมาข้างนอกไปได้
อ๋อ
แกเข้าไป มาจกันไม่นั่งข้างนอกเนี่ย
อ๋อเจ้าสาวออกมาแล้วนะครับ
มาซ้อมโดยพื้นผ้าขาวเล่าสองพื้นผ้าขาวเล่าซ้อน แสนตัวนอนเหนืออย่าแสนไปผ้าเปิ่นว่าที่วันใน ก็เป็นวันหึงวันห้าม วันที่ต้องนาหอมวันของต้องนาจ้านวันหมานก็เป็นวันนี้ เก้าเสียง10เสียงก็ออก7เสียงใบแขนเก้าเหรียญ10เหรียญ แผงตู่เมืองหรือเมืองเหล่าจ้าก็ในวันนี้ในวันนั้น เดือกผ้าเศร้าเจ็ด วันนั้นแสงอยู่ไปมา หาสู่ในวันนี้ก็วันก็ก่อนเต่า30ก่อนหือมาพร้อม92ก่อนหือมาล้อม หือมาหอมกันเป็นดัง เสือกคือเผือกับเผือกันเหมือนดังเสือกจ้าม
ครับหลังจากที่อวยพร ก็จะทำการมัดมือให้แล้วนะครับ ครับ
อ่ะมัดมือซะแล้วล่ะ
อ๋อเลี้ยงข้าวมันไก่นะครับโอ้โห
โอ้เยอะ เดี๋ยวแบ่งไว้ก่อน
ครับเยอะมากเลย
ไปเที่ยวกินมด
ครับ
ครับ
ก็จะมีการเลี้ยงข้าวมันไก่นะครับที่บ้านของเจ้าสาวนะครับ เนื้อไก่น้ำจิ้มน้ำซุปนะครับ ร้อนๆยามสายวันนี้ ครับ น้องโบเก่งครับหลังจากที่เสร็จงานที่บ้านเจ้าสาวแล้วจะไปที่บ้านของเจ้าบ่าว
จะไปที่บ้านเจ้าบ่าว
ไปมัดมือเหมือนเดิมเหมือนกับที่นี่เลย
เหมือนที่นี่เลย
แล้วก็จะมีการกินเลี้ยงทั้งวัน
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วพรุ่งนี้ก็มีกินเลี้ยงอีก
กินเลี้ยงอีก
โอ้โห
ที่ร้านอาหาร
อ๋อจะคือวันนี้พิธีที่ตื่นเต้นนั่นก็คือการบุกเข้าบ้านเจ้าสาว ตื่นเต้นมาก ที่นี่เขาเป็นประเพณีของเขาเนาะครับชอบมากเลย <laughs> ตื่นเต้นดีครับต้องผ่านด่านหลายด่านเนาะ 2-3 ด่านที่ประตู
ก็คล้ายๆบ้านเฮาเนาะ
ครับ
ยก
<laughs> เขาเรียกว่ายกล้ออ๋อครับ
บ้านเราก็แห่ขันหมากนะประตูเงินประตูทอง
ครับครับ อืม
ของเจ้าสาว แต่ที่นี่ก็มารับเจ้าสาวไปบ้านเจ้าบ่าว
ครับ ครับหลังจากมัดมือเจ้าบ่าวเจ้าสาวเสร็จแล้วก็จะ แห่ขบวนกันไปที่บ้านเจ้าบ่าวกันแล้วนะครับ ก็คึกคักมากเลยนะ สาวๆได้ไปบ้านเจ้าบ่าวไหมครับ เอาไปนะครับโอเคครับไว้เจอกันนะครับ <laughs> เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็อยู่ในรถแล้วนะครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวแสดงความยินดีด้วยนะครับ <laughs> โอ้บรรยากาศชื่นมื่นครับดีใจด้วยครับ